สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเหลา Channel มื้อนี้บ่าวเหลาสิพาพี่พาน้องมาตกปลาพี่น้อง สิเลาะตบนำแถวนี่พี่น้อง บ่เทื่อมีปลาค่อ ปลาช่อนเนาะ ปลาค่อใหญ่หรือว่าปลาช่อนใหญ่เนาะ สิกัด บ่าวเหลาก็เคยได้แหละพี่น้อง ตอนนั้นบ่าวเหลาก็ได้อยู่หั่นพี่น้อง บ่าวเหลามาตบเนาะ ตอนเย็น ตอนนั้นก็ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวส่ำนี้เลยพี่น้อง ปลาช่อน แต่ว่ามื้อนี้หั้นสิมาพี่น้อง บ่ได้มาเหิงละ บ่อใหญ่พี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง ได้หรือบ่ได้ก็มาลุ้นกันพี่น้อง เบ็ดก็คือเก่าล่ะพี่น้อง นี่เป็นคันของแท้นี่นะพี่น้อง เหยื่อก็สิเหยื่อแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ว่ามาตบกันเบิ่งพี่น้อง ถ้าบ่กัดก็สิว่าเป็นนำเหยื่อพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง แล้วบ่าวเหลาสิถ่ายบริเวณว่าบ่อกว้างส่ำใดเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง บริเวณบ่อพี่น้อง สิกว้างพี่น้อง บ่อนี่สิมีชะโดใหญ่พี่น้อง กะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งผู้เพิ่นนักตกปลาเนาะ ไผอยากมาตบก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่อนี่สิเป็นมีชะโดใหญ่พี่น้อง แต่ว่าถ้าว่าบ่าวเหลาตก ถ้าว่ามันบ่กัดก็แสดงว่าเป็นนำเหยื่อพี่น้อง กว้างพี่น้อง บ่อนี่ บ่าวเหลาสิตบนำชายตลิ่งนี่พี่น้อง กว้างพี่น้อง บ่อนี่สิมีชะโดพี่น้อง โตละ 5-6 โลพุ้นนะพี่น้อง ชะโดใหญ่มันสิอยู่แถวนั้นพี่น้อง บ่อกว้างพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เทื่อนักตกปลาเพิ่นมีเหยื่อดี เบ็ดเพิ่นก็ของแท้เนาะ มาตกนี่บ่าวเหลาว่าต้องกัดแน่นอนนะพี่น้อง ถ้าเหยื่อดี แต่ว่าบ่าวเหลาก็เหยื่อธรรมดาเนาะ สิมาตกลองเบิ่ง ก็ติดตามรับชมกันเด้อ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะ สบายดีเนาะ มื้อนี้บ่าวเหลาสิพาพี่พาน้องมาซิดเบ็ดพี่น้อง เบ็ดก็รอบเที่ยงพี่น้อง นี่ เบ็ดคันใหม่พี่น้อง นี่เบ็ดคันใหม่ บ่าวเหลากำลังเฮ็ดมาพี่น้อง สิซิดอยู่บ่อนนี้พี่น้อง รอบเที่ยงว่าพี่น้อง ซิดปลาหมอพี่น้อง หรือว่าปลาเข็งเนาะ แต่อาหารเฮาหั่นสิเป็นอาหารปุ๋ยพี่น้อง เป็นอาหารผง เศษหมูยอ บ่าวเหลาสิซิดลงนี่พี่น้อง ปีที่แล้วนี่บ่าวเหลาไล่ปลาเข็งหลายพี่น้อง หรือว่าปลาหมอเนาะ ไทยเอิ้น ก็สิซิดกันเลยพี่น้อง มาลุ้นกัน ปลามันจะออกมาเป็นแบบนี้พี่น้อง มีปอมแล้วก็มีเบ็ดเนาะ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว หมันๆมื้อนี้พี่น้อง นี่แหละปีที่แล้วเนี่ยบ่าวเหลาก็ได้ แบบนี้แหละพี่น้องปลดก่อนพี่น้อง ปลากำลังสิมาพี่น้อง หมันๆนี่ ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลีพี่น้องนี่ ถ้าลุ้นต่อไปพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งนะ มาลุ้นกันมานี่ เปลี่ยนเหยื่อใหม่พี่น้อง พี่น้อง ย้ายหมายพี่น้อง ย้ายหมาย